โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ผมก็มีงบมาสองร้อยนะฮะ ก็ ขอเล่นเบาๆหน่อยละกันวันนี้ สองร้อยพอ นะ เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ขอกระสุนละ ศูนย์จุดห้า ครับ ศูนย์จุดห้า ไปเลย เปิดคู่ไปไง ตึงๆไปตึงๆไป เออเอเลี่ยนมาตัวแรกสามสิบครับ หุ่นยนต์ ไม่น่าได้เลยว่ะ เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเลยหุ่นยนต์ผม อะไรครับเนี่ย ไม่หือไม่อือเลยอะ เออช้างเอเลี่ยนมา เออสวย หุ่นยนต์ก็ยังนิ่งอยู่เออช้างมาสวยครับสวยงามมากครับสวยงามมาก นานๆจะแตกทีนะช้าง อ่าแล้วได้ปืนฟรีมาฮะจังหวะนี้ สี่บาท ได้มาสี่บาทนะ เศร้ามากเจอแบบนี้
ราชาของหยุดนะ
เออ เอเลี่ยนมา เผาไฟก็ไม่แตก ไข่ ไข่ เท่าไหร่ฮะดอกนี้ เออได้มาห้าสิบเลยดอกนี้อย่างเอา หมาหน่อย ตัวใหญ่เลยละกัน
ที่รอคอยมานานมาถึงแล้ว
มา ยี่สิบห้าละ ใส่ต่ออะ อ้าวอย่างไว อย่างไวเท่าไหร่อะดอกนี้เจ็ดสิบห้าครับ อย่างเอาอะอย่างเอาอะ แตกอย่างคุ้ม อ้าวแล้วเสือดำเข้ามา สวยงาม เอเลี่ยนต่อเออหกสิบครับดอกนี้ อ่าได้ไข่มาอีกตัวครับ มาเขาให้ เออห้าสิบดอกนี้ สวยๆไปสวยๆไป นี่เบ็ดละศูนย์จุดห้าเนี่ยแตกอย่างเอาอะ แตกอย่างเอาอะ นี่ดูดิดูดิไข่ได้ไข่อีกแล้วเนี่ยได้ไข่อีกแล้วเนี่ยเท่าไหร่ฮะดอกนี้ เออดอกนี้อีกสี่สิบครับสวยๆสวยๆไป
เจอกันระวัง
ก็รับชมด้วยความบันเทิงนะใครชอบขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ก็พาเลทมาเลยโอ้โห ขอ sub ขอไลค์หน่อยไม่ได้เลยอะพาเลทเข้าเลย ยิงดีไหม เอาซะหน่อยดีกว่า เผื่อจะคุ้มเผื่อจะคุ้มอะ เฮ้ยน่าจะได้อยู่นะเออ แตกดิเออแตกดิเอ้าอย่างรัวๆไปดิ รัวๆไปดิ เออ สวยงามฮะโอ้โหจะขึ้นสี่ร้อย จะขึ้นสี่ร้อยฮะอ้าวขึ้นสี่ร้อยเลยจังหวะนี้ เอาไงดีพอเลยดีกว่าพอเลยดีกว่าฮะ ก็เอาไว้ต่อพรุ่งนี้แล้วกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ